เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าใคร่ขอร้องท่าน ในพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้ท่านปรองดองกัน อย่าแตกแยก แต่จงมีจิตใจและความเห็นตรงกัน ฉะนั้นอย่าให้ใครยกเอามนุษย์มาอวด เพราะทุกสิ่งเป็นของพวกท่าน เปาโลก็ดี อปอลโล เคฟาส โลก ชีวิต ความตาย สิ่งปัจจุบัน หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ดี ทุกสิ่งล้วนเป็นของพวกท่าน แต่พวกท่านเป็นของพระคริสต์ และพระคริสต์เป็นของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา มิใช่สำหรับคนเหล่านี้เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่จะเชื่อในข้าพเจ้า ผ่านทางวาจาของเขาด้วย ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา เพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ เพื่อให้เขาทั้งหลายอยู่ในพระองค์และในข้าพเจ้า โลกจะได้เชื่อว่า พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา พระสิริรุ่งโรจน์ที่พระองค์ประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ให้กับเขา เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์และข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ข้าพเจ้าอยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า เพื่อเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ โลกจะได้รู้ว่า พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา และพระองค์ทรงรักเขา เช่นเดียวกับที่ทรงรักข้าพเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
ในคืนก่อนสิ้นพระชนม์ พระเยซูเจ้าทรงภาวนาเพื่อเอกภาพของบุคคล ที่พระบิดาประทานให้พระองค์ว่า ให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน โลกจะได้เชื่อ เมื่อเราเชื่อมติดอยู่กับพระองค์ เหมือนกิ่งก้านติดอยู่กับเถาองุ่น เราจึงได้รับน้ำเลี้ยงเดียวกัน ที่ไหลเวียนอยู่ท่ามกลางเรา และให้ชีวิตแก่เรา ธรรมเนียมแต่ละอย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเราไปสู่หัวใจของความเชื่อของเรา คือ ความสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้า โดยทางพระคริสตเจ้า และในพระคริสตเจ้า เราดำเนินชีวิตในความสนิทสัมพันธ์นี้มากเท่าใด เราจะเชื่อมต่อกับคริสตชนอื่นๆ และมนุษยชาติทั้งมวลมากขึ้นเท่านั้น นักบุญเปาโลเตือนเราให้ระวังทัศนคติ ที่คุกคามเอกภาพของคริสตชนยุคแรกมาแล้ว คือ การคิดว่าธรรมเนียมของเราเท่านั้นที่ถูกต้อง จนเป็นอันตรายต่อเอกภาพของพระกายของพระคริสตเจ้า ดังนั้นความแตกต่างจึงกลายเป็นสิ่งที่แบ่งแยก แทนที่จะส่งเสริมความบริบูรณ์ให้แก่กัน นักบุญเปาโลมีวิสัยทัศน์ที่กว้างมาก ทุกสิ่งล้วนเป็นของพวกท่าน แต่พวกท่านเป็นของพระคริสต์ และพระคริสต์เป็นของพระเจ้า พระประสงค์ของพระคริสตเจ้านำเรามุ่งหน้าไปสู่เส้นทางแห่งเอกภาพและการคืนดี และยังมอบหมายให้เรา รวมคำภาวนาของเรา เข้ากับคำอธิษฐานของพระองค์ ให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน โลกจะได้เชื่อ อย่าถอดใจกับเรื่องสะดุดเกี่ยวกับการแยกตัวของคริสตชนที่พร้อมเสมอที่จะประกาศความรักต่อเพื่อนมนุษย์ แต่กระนั้นก็ยังแตกแยกกัน จงทำให้เอกภาพของพระกายของพระคริสตเจ้าเป็นเรื่องที่ท่านห่วงใย ด้วยใจร้อนรน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระจิตเจ้า ผู้ทรงเป็นไฟที่ให้ชีวิต และลมหายใจอันอ่อนโยน โปรดเสด็จมาและดำรงอยู่ในเรา โปรดทรงฟื้นฟูความรักเอกภาพขึ้นในตัวเรา เพื่อให้เราดำเนินชีวิต โดยตระหนักถึงความผูกพัน ที่รวมเราทุกคน ให้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์ ขอให้ทุกคนที่ได้สวมพระคริสต์เจ้าไว้ เมื่อเขารับศีลล้างบาป รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และร่วมกันเป็นพยานยืนยันความหวังที่ค้ำจุนเขา ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน